คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส
คุณอู๊งเนี่ยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio ล่าสุดก็คือเรื่องโรงสี่เมื่อประมาณสักสี่เดือนที่แล้วครับครั้งนี้คุณอู๊งมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณอู๊งตั้งแต่สมัยมัธยมปลายที่ได้ไปพบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนในระหว่างที่ทำงานอาสาครับ คุณอู๊งมาพร้อมกับเรื่องมองทำไม เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณอู๊งกันเลยครับสวัสดีครับคุณอู๊ง
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ขอโทษทีนะขออนุญาตสลับสายก่อน
ครับผมได้
เออนะครับคุณอู๊งสบายดีนะ
สบายดีครับผม
ไม่ได้คุยกันสี่เดือน
ประมาณนั้นครับ
เออนะครับเพราะว่าล่าสุดก็คือมาเล่าเรื่องโรงสี่
ใช่ครับโรงสีที่เคยเล่าไปล่าสุด
ถูกไหมเออ นะฮะครั้งนี้คุณอู๊งมาพร้อมกับหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นกับ เพื่อนของคุณอู๊ง
ใช่ครับเพื่อนครับ
เออนะฮะตอนนั้นคือไปทำงานอาสากันแล้วก็เป็นที่มาของเรื่องนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับเพื่อนเขาทำงานด้านด้านนี้อยู่แล้วแล้วเขาเจอ
มอง มองทำไมเป็นยังไงเรื่องนี้คุณอู๊ง
ใช่ โอเคครับก็เดี๋ยวเริ่มเล่าเลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทีมงานมากนะครับเอ่อ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตเล่าไปถึงที่มาที่ไปของเพื่อนเล็กน้อยนะครับเพื่อนของผมชื่อว่ามิก
ครับ
นะครับเพื่อนคนนี้ผมรู้จักเขาตอนช่วงมัธยมปลาย
อืม
นะครับแล้วแต่ว่าไม่ได้สนิทมากเพราะว่ามิกเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบค่อนข้างมีนิสัยชอบแกล้งคนอื่นซึ่งตอนเรียนเนี่ยผมเป็นคนตัวเล็กเขาก็จะชอบแกล้งผมผมก็เลยไม่ค่อยอยู่ใกล้เขา
ครับ
นะฮะ อ่าแล้วเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคนตัวสูงนะครับผิวเข้มแบบนี้นะครับแต่ว่าเรื่องที่ได้ไปฟังจากมิกเนี่ยไปฟังตอนที่มิกเนี่ยไปเรียนรอดอกับผม
อืม อืม ครับ
แล้ว แล้วเขาก็มีโอกาสได้เล่าให้ฟัง
อืม
นะฮะปกติมิกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยโฟกัสด้านการเรียนเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะ ชอบไปหลับในห้องเรียน คุณครูก็ชอบดุชอบว่ามิกอะไรแบบนี้ครับว่าชอบมาหลับทั้งที่ให้เรียนก็ไม่ยอมเรียนเอามานั่งหน้าห้องก็ไม่ยอมเรียนหลับตลอดเลยจนคุณครูเนี่ยสงสัยว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมมาเรียนทุกครั้งเนี่ยต้องมาหลับ
อืมอืม
อ่าเลยถามมิกไปมิกก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อผมทำงานกลางคืนนะฮะทำงานด้านจิตอาสาเป็นมูลนิธิฮุกสามหนึ่งนะเขาจะเรียกกันอย่างนั้น
อืม อ่าอ่า ครับ
นะฮะซึ่งโดยปกติเนี่ยมิกเขาเป็นคนไม่กลัวหรือแทบจะไม่เชื่อเลยว่ามันมีเรื่องคำว่าผีอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาทำงานแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้ว
อืม ครับ
นะฮะ ใน ในเหตุการณ์ที่ที่เจอเนี่ยมิกก็บอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เจอในตอนที่ทำงานนั่นแหละ
อืม
นะครับซึ่งมิกเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการ อ่าคอยรับฟัง วอวิทยุอย่างเงี้ยครับว่ามันมีจุดเกิดเหตุอะไรตรงไหนบ้างที่จะ
ครับ
อ่าคอยประสานงานให้ทีมงานเนี่ยไปในจุดเกิดเหตุแล้วก็ทำหน้าที่
อืม
มิกก็จะฟังวิทยุอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับใน วันวันหนึ่งครับผมมิกเขาก็ได้รับแจ้งเหตุเกิดมาว่าเออมันมีจุดจุดหนึ่งมีชายเนี่ยขับขับรถอ่าจักรยานยนต์
อืม
แหกโค้งแบบแบบเร็วมากครับเสียชีวิตคอหักคาที่เลย
ครับ
พอเขาได้ยินแล้วเขาก็เลย อ่าสอบถามข้อมูลว่าจุดเกิดเหตุอ่ะมันมันอยู่ตรงไหน
อืม
แบบนี้ครับแล้วเขาก็ได้ทราบจุดเกิดเหตุว่าอ๋อประมาณจุดจุดนี้จุดนี้
ครับ
ด้วยความที่เร่งรีบแล้วก็ตื่นตัวมากครับเขาก็เลยอ่ะจดแล้วก็อยู่จุดประมาณจุดนี้นะ
อืม
แล้วก็เลยไปปลุกทีมงานปลุกเพื่อนๆนะครับมา ขับรถสตาร์ทออกไปตรงจุดที่เกิดเหตุเลย
ครับ
พอพอเริ่มเริ่มจะไปใกล้ถึงจุดเกิดเหตุนะครับมิกเขาก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะทำไมสถานที่แถวนี้มันคุ้นจัง
อืม
พอขับไปเรื่อยๆจนถึงที่เกิดเหตุอ่ะมิกก็เลยอ๋อ
อืม
ตรงเนี้ยมันเป็นทางกลับบ้านของเขา
ครับ
เขาใช้เส้นทางเนี้ยกลับบ้านประจำตอนที่เขาเลิกงาน
อืม
นะ จุดเกิดเหตุนะครับพี่แจ็คมันจะเป็นซอยที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็มีบ้านเป็นบ้านเก่าๆเป็นบ้านไม้
ครับ
แล้วก็มีเสาไฟตามหมู่บ้านซึ่งเสาไฟเมื่อก่อนมันไม่ได้เหมือนปัจจุบันนี้ครับปัจจุบันมันจะเป็นเสาไฟปูน
อืม
แต่เมื่อก่อนเป็นเสาไฟไม้
ครับ
ต้นใหญ่ๆเลย
ครับ
นะฮะ จุดเกิดเหตุนะครับมันจะเป็นเราขี่รถตรงไปเลี้ยวขวามันจะเป็นขวาหักศอก
อืม
มันไม่ใช่โค้งนะฮะมันเป็นขวาหักศอกเลยแล้วก็ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำเลยในหน้าแล้วก็ศพนะครับนอนคว่ำหน้า
ครับ
หัวเนี่ยคากับ โคนเสาไฟฟ้าอยู่เลย
อืม
นะฮะก็ได้ อ่าเช็คสถานที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยขับเมาเมารู้สึกว่าจะเมา
ครับ
แล้วขับรถเร็วแล้วพอถึงช่วงที่จะเลี้ยวหักศอกครับเขาเขาไม่ทันระวังแล้วก็เสียหลักแล้วก็ล้มล้มถลายไปกับพื้นเลยเป็นสิบสิบเมตรเลยไกลมาก
อืม อืม โอ้โฮ ครับ
ไกลมากๆใช่ครับแล้วก็ อ่า สภาพที่เขาเห็นตอนนั้นก็คือ อ่าชายคนนั้นนะครับนอนนอนคว่ำหน้าหัวเนี่ยคากับเสาไฟ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเสาไฟมันจะเอียงเอียงด้วยคือเหมือนมันชนแรงครับมันชนแรงแต่ด้วยความที่เป็นเสาไฟไม้มันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนปัจจุบัน
ครับ อืม
เสาไฟก็เอียงเอียงนิดนิดนึงนะฮะเขาก็นอนคว่ำหน้าอยู่พอถึงสถานที่เกิดเหตุแล้วก็ทุกคนก็จัดเตรียม อ่าทำหน้าที่ของตัวเองมิกเนี่ยเขาก็ยกเปลลงมาไว้ข้างศพแล้วก็พยายามจับเนี่ยชายคนนั้นนะครับหงายหน้าขึ้นมาแล้วก็จะยกเข้าขึ้นเปล
อืม ครับ
พอพอจังหวะที่มิกนั่งลงแล้วก็จะหงายหน้าครับมิกเนี่ยเผลอไปมองไปมองศพแล้วก็มองใบหน้าปกติมิกเขาจะไม่ค่อยมองอะไรแบบนี้คือเขาทำงานตามหน้าที่ไปแต่เขาจะไม่มองพยายามไม่มอง
อืม อืม อืม
แต่เขาเผลอมองครับเขามองไปปุ๊บจับพลิกมาปุ๊บปรากฏว่าชายคนนั้นนะครับคือ ไม่ไม่ไม่มีใบหน้าแล้ว
อุ๊ย หมายถึงว่าโทษนะ
มัน
คือหมายถึงว่า ใบหน้าโบ๋เลยเหรอ?
คือมันมิมิจากที่มิกเห็นนะครับเขาบอกว่ามันเป็นรอยเลือดสีแดงแล้วหน้ามันหายไปแล้วมันไถกับพื้นไป
โอ้ อุ๊ย ครับ
แบบแบบนั้นแบบนั้นแล้วก็ตัวตัวจะแดงแบบคือ
เออ
เขาเดาว่าคงจะ
อืม
ล้มเสร็จปุ๊บก็คว่ำหน้าแล้วก็ไถตามทางสิบเมตรมาเลย
โอ้โฮ
แบบนี้เลย
ครับ
มิกบอกว่าภาพมันแวบเข้ามาแบบนิดแป๊บหนึ่งแล้วติดตา
เออ เออ
ครับเหมือนเขาก้มมองอ่ะก้มมองใบหน้าที่ห่างกันไม่ไม่ไกลอะ
ครับ
แค่ก้มเออใช่ครับจังหวะประมาณนั้น
อืม
เขาก็พยายามอ่ะหลีหลีตาพยายามมองหันหันไปทางอื่นแล้วก็อุ้มชายคนนั้นนะครับขึ้นเปลไปแล้วก็ยกขึ้นรถแล้วก็ตรวจสอบสถานที่แล้วก็รีบเคลียร์พื้นที่แล้วก็นำชายคนนั้นนะครับไปที่โรงพยาบาลแล้วก็แจ้งพยาบาลแจ้งอะไรแบบนี้ว่าเขาเนี่ยน่าจะไม่รอดแหละคือคอหักด้วยอะไรด้วยนะครับแต่คือจำได้เลยว่าใบหน้าเขาไม่มีแล้ว
อืม ครับ อืมๆ ครับ
แดงเป็นเลือดหมดเลย
อืม
แล้วก็ประสานงานทางทางญาติญาติของของชายคนนั้นที่เสียชีวิตนะครับมารับทราบเรื่องราวมาที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
นี่ก็ปฏิบัติหน้าที่จนเสร็จสิ้นในคืนนั้นไปครับเขาก็กลับบ้านตามปกติคือซึ่งทางกลับบ้านเนี่ยเขาก็กลับทางนั้นนั่นแหละครับเพราะว่า
อืม อืม
มันเป็นทางกลับบ้านของเขา
ครับ
แต่ผมก็สงสัยว่าเอ้าแล้วเขากลับทางอื่นได้ไหม
อืม
เขาบอกว่ากลับได้ครับแต่ทางอื่นนะมันต้องไกลแล้วก็มันต้องเป็นถนนใหญ่แล้วมันเยอะรถเยอะเขาไม่อยากกลับบางทีรถใหญ่มันเยอะเขาไม่อยากขับขับขับเส้นใหญ่
ครับ อืม
เขาเลยกลับทางนั้นเป็นทางลัด แต่ด้วยความที่มิกเขาไม่กลัวเขาก็ขับกลับไป
ครับ
นะฮะ ตัดมาในคืนถัดไปมิกก็ได้มาทำหน้าที่เหมือนเดิมครับซึ่งก็คอยฟังวิทยุคอยฟังวออะไรอย่างเงี้ยครับคอยตรวจสถานที่อุปกรณ์อุปกรณ์ของคนทำงานทีนี้เขาก็ในคืนถัดมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีอะไรเลยเหตุการณ์เงียบปกติ
อืม ๆ ครับ อืม
นะฮะจนเขาทำงานจนเลิกค่ำๆมืดๆเขาก็ขี่รถกลับบ้าน
ครับ
ก็กลับทางนั้นนั่นแหละครับ พอเขาขับไปถึงปุ๊บ พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
อืม
มิกเขาก็เลยมีความสงสัยในใจว่าเอ๊ะ ชายคนที่เราเก็บศพเขาเมื่อวานเนี่ยล้มยังไงมิกก็ไปจอดตั้งแต่จุด
อืม โอ้โฮ
ไปจอดเลยครับจุดรอยรอยล้มอะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย
อา อา
มิกบอกว่าเหมือนนักสืบอะทำตัวเหมือนนักสืบคือ พยายามสังเกตว่ามันล้มยังไงนึกภาพตามอะไรประมาณนี้
ไปสงสัยอะไร <chuckles> เออเออ
เออครับเขาสงสัยว่า
เออ
ทำไมสภาพศพถึงเป็นแบบนั้นมันทำให้มิกเขาบอกเขาบอกว่าติดตามาก
โอ้โฮ ครับ
ติดตาอยู่ในหัวเขาตลอด
อืม
เขาก็เลยเอ๊ะไหนๆก็ผ่านแล้วก็ลองจอดดูอะรอยล้มเป็นรอยลากยาวมา
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ลากกับพื้นยาวขับไล่ไปเรื่อยๆขับมอเตอร์ไซค์เขาขับมอเตอร์ไซค์นะฮะขับจักรยานยนต์
อืม ครับ
เขาก็ลากยาวไปจนถึงเสาไฟเขาก็ไปจอดใต้ต้นเสาไฟแล้วเขาก็ก้มๆดู
อืม ครับ
พยายามวินิจฉัยและนึกภาพว่าเขาล้มแล้วเขา
อื้อฮือ
ถลายมายังไงจินตนาการภาพตามไป
อืม อืม
นะฮะก็ก้มๆตัวก็ยังค่อมรถจักรยานยนต์ของเขาอยู่
ครับ
นะฮะ พอเขาสังเกตเนี่ยเขาก็เห็นว่าเอ้ยเสาไฟมันเอียงจริงๆนะน่าจะชนแรงพอสมควรเพราะว่า
อืม
ชายคนนั้นนี่คอหักเลย จากนั้นนะครับพอมิกเห็นแล้วจินตนาการภาพไปแล้วว่าอ๋อมันน่าจะอุบัติเหตุ
ครับ
ประมาณนี้ทำให้เขาเสียชีวิตคอหักเนี่ยมิกก็กำลังที่จะบิดมอเตอร์ไซค์
ครับ อืม
กลับบ้านอ่าแต่ในก่อนที่เขาจะบิดนะครับมิกเขาบอกว่าเหมือนมันมีอะไรสักอย่างดลใจให้มิกอะ มองขึ้นไปบนเสาไฟ
อืม
ครับแล้วมิกเนี่ยเขาก็เลยเงยหน้ามองไป
<chuckles> เออ
มิกมิกเขาก็บอกว่า เขาเห็นเป็นคน
อา
อยู่ปลายอยู่ข้างบนของเสาไฟเลยตรงปลายสุดเลย
อาๆๆๆ ครับ
ฮะ ลักษณะเขาบอกว่าเหมือนคนที่นั่งอยู่ นั่งกอดเข่าอยู่บนเสาไฟ
บนยอดเสาไฟ
แล้ว บนยอดเสาไฟใช่ครับ
เออๆๆๆๆ
อ่ะกอดเข่าแล้วก็ชะเง้อหัวมองลงมา
อา
แบบนี้
อา
ครับมันเขาเขาเห็นเป็นลักษณะนั้น
ครับ
เป็นคนนะฮะ แล้ววินาทีนั้นนะครับมิกเขา เหมือนกับมีคำคำหนึ่งสื่อมาหาเขาอะครับ
อืม
ว่า มองทำไม
อุ๊ย
ครับเป็นคำนี้มิกเขาเหมือนเหมือนมิกเขานึกคำนี้มาเองเหมือนก็ถูกสื่อมา
เออ อา อา
นะฮะในหัวมิกเขาก็คิดแบบนั้นแล้วมิกเนี่ยเขาก็พยายามแบบมอง มองอยู่สักประมาณแป๊บหนึ่งเนี่ยฮะ
อา อา
แต่มิกด้วยความที่เขาไม่เชื่อ
ครับ
แล้วก็เฉยๆกับเรื่องแบบนี้เพราะทำงานด้านนี้เขาก็เลย ไม่คิดอะไรครับก้มหน้าแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปตามแบบปกติเลย
อืม ครับ
ครับในคืนแรกเขาก็กลับบ้านมานอนตามปกติมาเรียนตามปกติแล้ว ถัดมาวันที่สอง
ครับ
เขาก็กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนะฮะฟังวิทยุแล้วก็คอย
อืม
ฟังเหตุการณ์ต่างๆก็มีเหตุเกิดอ่าอุบัติเหตุทั่วไปแต่ว่าก็ไม่ได้เสียชีวิตเขาก็ไปทำหน้าที่ตามปกติทั้งคืน
อืม ครับ ครับ
นะฮะค่อนข้างเหนื่อยเพลีย
อืม
นะครับแล้วเขาก็ถึงเวลาเลิกงานก็ขับรถจักรยานยนต์กลับบ้าน ก็กลับทางเดิมนั่นแหละครับพี่แจ๊คครับ
ครับ
ซึ่งรอบนี้เนี่ย มิกเขาก็คิดในหัวว่าเอ๊ะเมื่อวานน่ะที่เราเห็นน่ะ มัน มันเป็นเพราะเราง่วงนอนหรือหรืออะไรหรือเปล่า
อื้อฮือ
เขาเขาเออครับเขาเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่เชื่อนะครับเขาบอกผมอย่างนี้เลยว่า
ครับ อา
ไม่ไม่เชื่อ
อา
ไม่เชื่อ
ยังยังจะสงสัยอีก
ทีนี้พอไปถึง
โอ้โฮ
ใช่ครับ
ครับ
มิกบอกผมว่าเขาก็สงสัยยังยังสงสัยสิ่งที่เห็นอยู่แล้วทีเนี้ยพอขับรถจักรยานยนต์ไปถึงจุดเกิดเหตุก่อนจะถึงประมาณสัก
เออ
ยี่สิบสามสิบ เมตรครับเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์
อา อา
จอดเลยนะครับแล้วเขาก็มองไปเลยมองไปตรง ยอดเสาไฟ สังเกตเลย
อืม
อ่ะมองไกลๆเลยประมาณ ยี่สิบสามสิบ เมตรมองไปสังเกตมองอ่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เงียบเชียบปกติไม่มีคนนั่งอยู่ตรงยอดคือเงียบเงียบเลย
ครับ อืม
เขาก็โอเค คงจะคิดไปเอง
ครับ
มิกก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะฮะจังหวะที่เราที่มิกเขาจะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหักศอกเขาก็เลี้ยวค่อยๆเลี้ยวแล้วก็พยายามมองอยู่ตลอดว่าเอ้ยปลายเสาไฟไม่มีอะไรนะพยายามหันมองหันมองมอง
อืม อื อ ๆ
จนเลยไป
อืม
เลยไปเกือบเกือบสิบเมตรนะครับ เขาก็ อยู่ๆเขาก็นึกอยากจะมองกระจกหลัง
ครับ
เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปสายตาหางตาทางซ้ายครับมองกระจกหลังแล้วสะท้อนไปที่เสาไฟนั้น
อืม อืม
ปรากฏว่า สิ่งที่มิกเห็นนะครับ เขาเห็นชายคนหนึ่งนี่แหละ
อืม ครับ
นั่งนั่งยองๆกอดเข่าอยู่ตรงต้นเสาไฟ
อา อันนี้คือข้างล่างแล้วนะ
อ่า ข้างล่างแล้วใช่ครับไม่ได้อยู่ข้างบนแล้วอยู่ข้างล่างแล้ว
อาๆ ๆๆอาๆอา
อยู่ตรงต้นเสาไฟแล้วก็เหมือนกับแบบ เอ่อคอคอคอเขาไม่ปกติเหมือนคนนั่งยองๆคอเขาเอียงๆครับแบบนี้
อา อา
อ่ามิกเขามองเห็นจากจากกระจกที่สะท้อนแต่เขาไม่ได้หันหน้าไปมอง
ครับ
เขาก็มองแบบนั้นสักแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่าขนลุกเริ่มกลัว
อืม
เริ่มมีความกลัวในใจแล้วเขาก็
ครับ
รีบบิดมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
อืม
ครับไม่มองเลยไม่มองกระจกละบิดไปเลยกลับบ้านนอน
ครับ
นะฮะแล้วก็พยายามไม่คิดอะไรคือคงไม่มีอะไรหรอก
อืม อืม
พอวันถัดมาครับวันที่สามครับพี่แจ็คเขาก็ทำหน้าที่ทุกอย่างเป็นรูทีนเหมือนเดิม
ครับ อืม
ทำหน้าที่ฟังวิทยุอะไรเหมือนเดิม จนถึงเวลากลับบ้าน
ครับ
รอบนี้ครับผม อ่าเขาก็คิด ตลอดทางในระหว่างที่เขาขี่กลับบ้านว่า เราจะไปทาง ทางอื่นดีไหมทางที่เป็นถนนใหญ่ดีไหม
อืม อืม ๆ
หรือรอบนี้จะกลับทางเดิมที่เป็นทางลัดที่เรากลับเป็นประจำ
ครับ
อ่ะด้วยความที่แบบ อีโก้เล็กๆมิกเขากลับทางเดิมดีกว่า
อืม <chuckles> ครับ
แล้วก็ <laughs> ใช่ครับกลับทางเดิมดีกว่าไม่อยากกลับทางหลักด้วยส่วนหนึ่งเขาก็คงคิดว่าแบบ
อืม อืม อา
รถใหญ่มันเยอะเขาไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์กับรถใหญ่
ครับ
กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้เขาก็เลยกลับทางทางที่เขากลับประจำดี
ครับ
รอบนี้ครับเขากลับไปทึกไปเรื่อยๆพอใกล้จะถึงจุดเกิดเหตุ เหมือนเดิมครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรจอดรถก่อนมองก่อน
โอ้โฮ อา
เหมือนเดิมครับทำสเต็ปเดิมเลย
อืม
เขาก็พยายามมองมองตั้งแต่ยอดบนเสาไฟไล่ลงมาจนถึง
ครับ
ต้นเสาไฟโคนเสาไฟ
ครับ
มองอยู่แบบนั้นนะครับสักพักหนึ่งเลย
อืม
มองจนแบบชัดเจนละอ่ะไม่มีอะไร วันนี้มันต้องไม่มีอะไร
ครับ
แต่ในใจนี้เขาเล่าว่าตอนนั้นอ่ะเขาก็ห้าสิบห้าสิบแล้วกับ
อืม ๆ
กับ มันจะมีจริงหรือเปล่ากับ
ครับ
ไม่มี ห้าสิบห้าสิบ
อืม
เพราะว่าเขารู้สึกเมื่อวานเนี่ยขนลุกเห็นแล้วขนลุก แล้วทีนี้ก็เลยทำ ทำใจสักพักหนึ่งแล้วก็ บิดมอเตอร์ไซค์ออกไปบิดช้าๆไม่เร็วมากขับไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วก็จะเลี้ยวขวาหักศอกเขาก็พยายามเลี้ยว
ครับ ครับ อืมๆ ครับ
แล้วก็พยายามไม่มอง ไม่มองอะไรเลยตรงเสาไฟ
อืม
มองไปทางอื่นนะครับขับไปเรื่อยๆปุ๊บพอเลี้ยวขวาขับไปเรื่อยๆห่างไปสักสิบยี่สิบเมตร
ครับ
เขาก็ทำใจเลยว่าอย่ามองกระจกหลัง
อืม
เขาก็ไม่มอง พอขับไปแป๊บหนึ่งครับด้วยความที่บริเวณนั้นน่ะมันเงียบมาก
อืม
มันไม่มีเสียงอะไรเลย
ครับ
จู่ๆมิกบอกว่าได้ยินเสียงดังฟึบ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 แบบนี้ครับเหมือนเหมือน
อื ม ๆ ๆ
เหมือน เขาจินตนาการเหมือนเสียงคนวิ่ง
ครับ
วิ่งแบบไม่ใส่รองเท้าวิ่งเท้าเปล่า
อืม
วิ่งบนพื้นปูนนะครับปึ๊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 บแล้วเสียงก็เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆมิกเนี่ยก็เลยหันหลัง
อา
หันหลังเอี้ยวเอี้ยวหลังกลับไปมองว่าเอ๊ะมันเสียงอะไร
ครับ
จังหวะที่หันไปปุ๊บมิกบอกว่า เห็นเป็นคนคนนั้นนั่นแหละครับที่ไม่มีหน้า
อา อา ๆ คน ชอื้อฮือ
เขาวิ่งมาแล้ว
อืม
มือจะเอื้อมมาหามิกแล้ว
ครับ
ใช่ครับเอื้อมมาจนจะถึงมิกแล้ววิ่งมาแบบด้วยเท้าเปล่าเลยวิ่งมาจะแตะมิกแล้วมิกก็บอกว่าไม่เอาแล้วกลัวแล้วขอโทษแล้วเขาก็บิดมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
เออ อืม
แล้วเขาจำได้เลยครับว่าคนที่วิ่งมาไม่มีหน้า
ครับ
หน้าเป็นสีแดงๆเลยตัวก็มีสีแดงๆคือมีแต่เลือดทั้งตัว
ครับ อา อืม
พยายามวิ่งมาจะเอามือมาจับมิก
ครับ
แล้วมิกเขา ไม่อยู่ครับเขาก็บิดมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
อืมอืม
ครับไม่มองกระจกหลังไม่อะไรเลยบิดไปอย่างเต็มที่แล้วก็กลับบ้านแล้วก็
ครับ
ร้องไห้โวยวายเลยครับแบบนอนคุมโปง
อืม
วันต่อมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาโรงเรียนครับ
อา
เขาก็ลาป่วยไปเฉยๆเลยแล้วเขาก็แบบเหมือนเห็น แล้วก็จับไข้ไปเลยสามวันเจ็ดวันไม่ยอมมาโรงเรียน
อืมอืม อืม
พอพอเขามาเขาก็มาเรียนตามปกติใช้ชีวิตตามปกติแต่ตอนเนี้ยเขาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าเฮ้ยเรื่องแบบเนี้ยมันมีจริงๆคำว่าผีอ่ะ
ครับ อืม อืม
มันมีจริงๆนะฮะแล้วจังหวะนั้นเนี่ยเขาได้มาเล่าให้กับผมฟังตอนที่ไปเรียนรอดอด้วยกัน
ครับ อืม ครับ
ภาคสนามแบบนี้ครับเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
อืม คือถ้าไม่สงสัยก็จะไม่เจอ ถูกป่ะ
คิดว่าครับแต่เขาสงสัย
เออ นี่คือเขาโอ้โหสงสัยแล้วใจถึงด้วยนะ ไอ้ไอ้จังหวะแรกที่เห็น
ใช่ครับ
คนอะไรจะไปอยู่บนยอดเสาไฟฟ้าเนี่ยจังหวะนั้นคือถ้าเป็นปกติทั่วไปเนี่ยรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันผิดปกติแล้ว <laughs> มันไม่ใช่มนุษย์มนาอยู่แล้วที่จะไปยืนบนยอดเสาไฟฟ้าไปนั่งอยู่บนยอดเสาไฟฟ้าได้ถูกป่ะแล้วยังเหมือนกับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ได้ยินเขาพูดด้วยนะ มองทำไม
ใช่ครับเหมือนเหมือนเขาสื่อมามิกบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงใครพูดเลยแต่สื่อมาในความคิดเขาว่ามองทำไม
เออ เออ อืม ครับแล้วหลังจากนั้นก็
ใช่
ก็ยังแคลงใจยังสงสัยว่าไอ้สิ่งที่เจอเนี่ยมันใช่หรือเปล่าจนผลสุดท้ายเนี่ยอ่ะโอเคในเมื่อสงสัยนักก็เป็นอย่างที่ตัวของคุณอู๊งเล่ามา <laughs> เออวิ่งมาใส่เลยถูกป่ะทีนี้เนี่ยต้องต้องถามตัวของคุณมิกก่อนว่าผมว่าไอ้เรื่อง
ใช่ครับ วิ่งมาใช่
ทำเกี่ยวกับมูลนิธิแล้วมีการเห็นศพมองศพผมว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องปกติแต่ต้องถามว่าตอนที่มองอ่ะใจอ่ะคิดอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ
ต้องไม่รู้นะบางทีบางทีเห็นสภาพศพผมว่าคนเราต้องมีตกใจแวบแรกตกใจมันอาจจะคิดหรือว่าอุทานหรือพูดอะไรออกไปโดยที่มันอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
อ่าตอน ก็ก็เป็นไปได้ครับมิกปกติมิกเขาก็เป็นคนที่แบบพูดพูดอ่ะออกจะพูดค่อนข้างค่อนหยาบนิดนึงด้วยความที่เขาเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยแต่เขาแบบ
อืม อืม อืม
ช็อกอ่ะตอนตอนตอนที่เขาเห็นศพพลิกหน้าศพขึ้นมาแล้วแบบแบบเฮ้ยแบบ
อืม
ไม่มีหน้าแล้วอ่ะ
อืมอืม
แดงทั้งใบหน้าเลยอ่ะเขาคงจะอุทานบางอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืม ผมผมเคยเห็น
ใช่ครับเราทำให้เขาเจอ
ผมเคยเห็นลักษณะแต่ไม่ได้ถึงขนาดหน้าหายนะก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งผมก็ไปเคยไปช่วยทำเป็นมูลนิธิทำเล็กๆนะครับก็มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือสังคมแล้วก็มีโอกาสได้ไปเก็บร่างคนที่เขาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ลักษณะก็คือ
ครับ
หายแบบข้างล่างทั้งหมดเลยอ่ะก็ก็เคยเห็นมาแต่ไอสภาพอย่างที่โอ้โหคุณอู๊งเล่ามาแสดงว่าเขาต้องไถมาไกลมากๆไถจนแบบโอ้โห
ใช่ครับ
มันต้องแรงมากนะ
คือ ไกลเขา เหมือนกับเขาเมาแล้วแบบซิ่งมาเต็มที่เลยครับแล้วพอจังหวะมันจะเลี้ยวหักศอกอ่ะคือมันเสียหลักแล้วก็ก้มไถไปเลยหน้าคว่ำไถตลอดทางตลอดสิบเมตรเลยมอไซค์ไปอีกทางคนไปอีกทาง
เออ อื ม อืม เออ เอาง่ายๆคือเราแค่ปั่นจักรยานอะแล้วล้มอะแล้วมันไถไปตามพื้นแค่มันเป็นแบบแผลแดงๆแค่นี้เราก็โอ้โห แสบแล้วนะ
แสบ ใช่ครับอันนี้แบบมอไซค์น่าจะขับเร็วเร็วมากๆเร็วพอสมควรเลยแล้วแล้วก็เมาเมามากด้วย
เออ อืมอืม นะเพราะฉะนั้นนะ ชาวแก๊งของพวกเราก็ฟังเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันเรื่องของการ
ใช่ครับ
เมาแล้วขับนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วนะครับเกินกำหนดเกินไป บางทีอาจจะไม่ได้ระวังตัวพอเห็นปุ๊บอีกทีนึงมันเป็นทางโค้งหรือว่ามีอะไรตัดหน้าแม้แต่นิดเดียวเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
เรียบร้อย
ความสูญเสียมันเกิดขึ้นได้ง่ายเลยนะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นถนนใหญ่หรือถนนเล็กๆเนี่ยก็ก็ควรจะขับแบบไม่แรงอะไรแบบนี้ครับขับแบบ
เออ อืม
safety ตัวเองดีกว่า
ถูกต้อง
ตัวเองเจ็บไม่เป็นไรถ้าคนอื่นเจ็บด้วยนี่หนักเลย
ไม่ประมาทดีที่สุด
ใช่ครับ
นะโอเค
ต้องมีสติ
คุณอู๊งนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของมองทำไม
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆไม่เป็นไรขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องนี้ก็นอกจากจะตื่นเต้นน่ากลัวแล้วเนี่ยก็ยังได้คติเตือนใจสอนใจได้ฮะสำหรับเรื่องนี้
อาจจะไม่ได้ยาวมาก ใช่ใช่เลยครับเรื่องนี้
โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับคุณอู๊งที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ยินดีครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่ๆทีมงาน
เช่นเดียวกันครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส